สวัสดีครับผมมื้อนี้มาฟันละมันครับนี่ครับ มันพัน อ่า พวงเพชรครับ นี่การตัดละมันนะครับนี่ คืบหนึ่งครับ ผมศึกษามาแล้ว ส้มตัดยาวๆนี่ไม่มีประโยชน์หรอกครับลงไปกับ เน่าตายถึงเสือนี่ลงไปกับเสียเสือตัดคืบหนึ่งพอดีเขาเสียลงไปปุ๊บ ครับผมศึกษามาแล้ว วิจัยมาแล้วครับเกษตร ผมจบเกษตรมาครับเด้อบ่มันธรรมดานี่นี่ครับเห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดีๆครับเบิ่งชัดๆตุ้มตัดยาวๆสิมีประโยชน์ดอกนี่เห็นบ่เสียมันไป บักหลายเลยเสียมันถิ่มซื่อๆ มาปลูกเบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งกับผมเหรอครับตุ้มตัดยาวกับตัดสั่นคือผมนี่ไปปลูกใส่กันโลดมันไผสิได้หัวดีหัวใหญ่ กว่ากัน ลำมันกับตาดีตาสืนอยู่ครับ เขาตัดยาวกับเปียงลำมันครับ เอาตัดสั้นเขาก็ได้ลำมันหลายเขาก็บ่เปลืองลำมัน นี่ละ ก้นแล้ว ขุดแล้วเอาบางอาทิตย์บางหันนะครับเนาะ ขุดแล้วก็มา ปลูกว่าที่นี่นี่ละ ชีวิตเกษตรกร เทคนิคการตัดลำมันก็บ่มีหยังครับสับลงแยมันถึกตากับพ่อ ถ้าถึกตาตาก็แตก นี่เห็นบ่ผมตัด ท่อนหนึ่งยาวๆนี่สิได้ห้าหกห้าลางคนนี่ได้สาม คนตัดยาวนะ ตุ้มตัดยาวๆนี่คือว่าปลูกมาเกิดมามันหนีหญ้าซะเด้คนว่า แต่มันบ่แม่นนานนี่มันต้องตัดอัน พอดีพอดี มันหญ้าบ่มีดอกนานนี่ ลำนี่มันก็งามดีอยู่ น้ำมันก็งามดีอยู่ครับ มันก็งามก็สวยอยู่ปอกแป๊กไปแล้วครับอาชีพ ชีวิตเกษตรกร นี่ครับน้ำมันเห็นไหม ตัดซึ่งพอดี พวงเพชรครับ พวงเพชรพวงเพชร พวงเพชรพวงเพชร ดีอยู่ดีอยู่ ลำใหญ่ๆจริงๆครับดี ลำนี้ครับ ตัดตัวนี้พอดี ปีนี้ก็ว่าสิเอา มัน นั่นคือเก่าแล้วครับคนปลูกคือเก่าละ บ่ได้ใส่รถก็ คือสิบ่เป็นตาได้ใส่หรอก เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ